ถ้าเราทำแล้วรู้เนื้อรู้ตัวนี่นะมันจะเอาขยะออกจากใจได้ง่ายขึ้นง่ายกว่าที่เราทำแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหลับในส่งจิตออกอยู่เสมอเสมออันนี้ไม่ได้ไม่ดับ ยังโง่อยู่นะคะยังยึดกฎระเบียบยึดแบบแผนยึดอะไรทั้งหลายยึดครูบาอาจารย์นะยึดคำสอนนะคะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะอย่างนี้เขาเรียกคนไม่มีปัญญานะคะจะไม่มีสติปัญญาญาณ ฉะนั้นพวกเราต้องประเมินตัวเองนะ ประพฤติปฏิบัติแล้วขณะปฏิบัติต้องให้เห็นทุกข์ให้เห็นความเจ็บปวดเรื้อร้าวให้เห็นความทุกข์ทรมานความบีบคั้น ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอึดอัดขัดเคืองนี่ให้เห็นเลยดูมันจ้องมันนะคะเพ่งมันนะคะทำอะไรก็ได้นะดูมันไปจนกว่ามันจะดับไปหรือไม่ดับก็ดูมันไปไม่เป็นไรเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงจากศีรษะถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าถึงศีรษะกลางกระหม่อม ทำไปอย่างนี้แหละนะคะแต่ต้องให้เห็นเวทนาเห็นความรู้สึกเห็นทุกข์เห็นสุข เห็นอทุกขมสุข เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นมันดับไป นะเหมือนพระโกณฑัญญะนั่นแหละ บอกว่าเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งดับไปนะคะเห็นอยู่ตลอดเวลาเงี้ย พระพุทธองค์เลยบอกว่าโอ้โกณฑัญญะบรรลุธรรมแล้วบรรลุ รู้ธรรมแล้วอย่างนี้นะนี่แหละถ้าใครเห็นทุกข์เห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าคนเข้าสู่อริยะเลยนะบรรลุธรรมเลยนะ นี่แหละ ก็ทำให้อ่ามันมีตัวอย่างอยู่นะคะในพุทธกาลนะในพุทธกาลนะมีตัวอย่างอยู่ฉะนั้นเราก็ต้องอ่าใช้นะคะใช้สติปัญญาญาณนะคะให้เราแยกแยะได้ว่าอันไหนควรจะเชื่ออันไหนควรจะ เก็บมาพินิจพิจารณาโยนิโสมนสิการนี่แหละ นะ อย่าทำแบบคนโง่นะคะอย่าทำแบบยึดแบบแผนยึดครูบาอาจารย์ยึดคำสอน ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นั่นไม่ใช่นะคะมันผิดแบบนะคะผิดแบบเลย เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะคะมันเป็นไตรลักษณ์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะไปยึดให้เที่ยงไม่ได้หรอก ครูบาอาจารย์ข้าต้องอย่างนี้ ต้องนั่งก้มหน้าก้มตาทำกรรมฐานตลอดเวลาถ้าไปทำอย่างอื่นผิด ประเมินครูบาอาจารย์แล้วผิดแล้วไม่นับถือแล้วไม่เคารพนับถือ เศร้าแล้วนะคะนี่ไม่ใช่ไม่มีปัญญาครูบาอาจารย์เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละร่างกายเป็นขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งนี่แหละธรรมดา แต่จิตใจของท่านนี่ได้ฝึกหัดขัดเกลาสะอาดบริสุทธิ์ มีแต่ความหวังดีกับลูกศิษย์ลูกหาอันนี้เราก็อย่าไปประเมินเขา เขาจะอยู่จะกินจะนอนอันนั้นมันเป็นเรื่องภายนอกไม่เกี่ยวกับจิตใจ นะคนที่ดูคนต้องดูข้างในดูที่จิตใจดูข้อวัดปฏิบัติดูพลังจิตพลังใจ ดูภูมิอัดภูมิธรรมที่เขานำมาสอนนะ อย่าไปดูที่ร่างกายอากิริยาท่าทางเขากินแบบนี้เขานอนแบบนี้ไม่ใช่แบบที่ฉันคิด อันนี้ผิด ถ้าใครคิดอย่างนี้คือคนปัญญาอ่อน เกิดคนขาเป๋มาเนี่ยแล้วก็เป็นอรหันต์อย่างเงี้ย แล้วใครจะนับถือล่ะ เราต้องดูภายใน อรหันต์นี่ไม่ใช่ว่าไม่มีพิกลพิการนะบางคนพิการมากเลยนะคนที่เป็นอรหันต์น่ะ จิตอรหันต์นะคะตัวน่ะไม่เป็นหรอก ตัวก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ แต่จิตใจเขาเข้าสู่ความเป็นอรหันต์คือผู้ที่ไม่มีกิเลส ผู้ที่ไม่ห่างไกลกับกิเลสนี่แหละ ผู้ที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครไม่มองคนอื่นในแง่ร้ายนี่แหละคนที่มีแต่รักแต่เมตตานี่แหละเขาเรียกว่าจิตอรหันต์จิตผู้ห่างไกลจากกิเลสนี่นะ ฉะนั้นคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือปุถุชนทั่วไปที่เป็นฆราวาสญาติโยม อย่าไปประเมินครูบาอาจารย์นะคะที่เขาเป็นนักบวชที่เขาสอนเราเนี่ย ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องกินอย่างนั้นต้องนอนอย่างนี้ต้องประพฤติตัวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ไปประเมินเขาภายนอกทำไม เกิดบางคนเขามี ร่างกายพิกลพิการหน้าตาบิดเบี้ยวไม่สวยไม่งามก็ไม่นับถือก็ไม่ใช่ ต้องดูภายในดูข้ออรรถข้อธรรมดูภูมิอรรถภูมิธรรมของท่านภายใน หลายๆหลวงปู่ครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าเป็นพระเป็นชีภิกษุณี ร่างกายพิกลพิการเยอะแยะมากมาย นะ แต่เราประเมินกันที่จิตใจนะ ประเมินที่จิตใจ อย่างพระสารีบุตรเนี่ยเป็นเป็นพระที่ไม่เรียบร้อยไปไหนกระโดดโลดเต้นนะไปกับพระพุทธเจ้านี่ กระโดดโลดเต้นข้ามร่องน้ำมั่งกระโดดขึ้นต้นไม้มั่งอะไรโน่นโน่นนี่นี่คล้ายๆลิงอ่ะนะ เพราะภพชาติท่านคือลิงเป็นอุปนิสัยเป็นลิง ไปที่ไหนไม่เรียบร้อยหรอกแต่ว่าเป็นอรหันต์ที่มีสติปัญญาญาณ สูงที่สุดรองจากพระพุทธเจ้าเลยเห็นไหม พระสาวกอื่นๆนี่ไม่เท่าเลยนะสติปัญญาของพระสารีบุตร เป็นผู้ที่มีสติปัญญาญาณเป็นเลิศเลยนะเห็นไหมพระพุทธเจ้ายกย่องเลยนี่นะ แต่ความเรียบร้อยท่านไม่มี ท่านกินท่านนอนไม่เรียบร้อยหรอกนะคะอิเละเกะขะ เพราะว่าอุปนิสัยข้างนอกมันเป็นของที่ติดมาหลายภพหลายชาติ แต่ภายในของท่านชำระจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องสะอาดสะอ้าน ไร้มลทินนะคะจิตใจสติปัญญาเป็นเลิศรองจากพระพุทธเจ้าเลยเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นใครจะมาประเมินแม่ว่าไม่ให้แม่เล่นโซเชียลหรือว่าไม่ให้แม่กินอย่างนั้นนอนอย่างนี้ยังไม่ใช่อย่าประเมินนะ อย่าประเมิน ไม่เสียเวลากลับไปดูจิตดูใจตัวเองนะคะนี่แหละแม่เป็นห่วง <laughs> ไม่ต้องตรวจสอบแม่หรอกแม่ตรวจสอบตัวเองมาแล้วนะ ตัวแม่แม่รับผิดชอบขันธ์ห้าของแม่รับผิดชอบตัวเอง คนอื่นๆนะคะ ญาติธรรมทั้งหลายไม่ต้องประเมินแม่แต่ขอให้ทุกคนประเมินตัวเองนะ ประเมินตัวเองถึงจะถูกนะคะถึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้นี่นะ อย่ามาประเมินแม่เพราะว่าพวกเราจะเสียเวลาดูลมหายใจตนเองนั่นแล้วเราจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ แม่ด้วยความรักและเป็นห่วงพวกเรานะ ไม่มีอะนะแม่ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย ใครจะมาคิดร้ายอะไรก็แม่ก็ไม่เดือดร้อนนะ ไม่เดือดร้อน แต่พวกเรานี่อย่าหลงกลกันละกันใครที่จะมาทำให้พวกเรา เกลียดชังแม่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไขว้เขวอย่าทำเพราะว่าเราจะเศร้าหมอง จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขาใครที่จิตเศร้าหมองย่อมไปอบายนี่ไหม จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขาใครที่ทำจิต เบิกบานแจ่มใสนะคะ สุคติเป็นที่ไปนะ คำสอนก็มีอยู่นะมงคลชีวิตก็มีอยู่คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเห็นไหม ถ้าใครพาลใครที่มีแอบแฝงแล้วก็เลิกนะเลี่ยงซะอย่าไปคบอย่าไปเข้าใกล้เหมือนเตาไฟอังโลอะไรพวกนี้ หรือเตาปรมาณูเนี่ยถ้าเข้าใกล้ก็ร้อนอย่างนี้แหละ ก็หลีกเลี่ยงมานะคะ ห่างไกลซะ